แต่ว่าอัตราการกบมิดอะไรปกติเลยครับ
กินได้ไหม
กินได้ ทานขนมปังหน่อยนะ
ทีนี้หยอดใส่กาแฟได้ปะ
กินก็
กลิ่นมันจะไม่แรงนะครับ
ได้ไหม
นิดหน่อยกินพอได้อยู่
แอบเอาไปใส่ปลาร้าสับมันจะเราจะรู้ไหม
ต้องทานขนมปังอย่างเดียวอ่ะ
พิสูจน์กลิ่นนะครับตอนนี้
ได้
ได้อยู่
ประมาณกลางๆ
กับที่เราใช้อยู่
ครับเราใส่
อ๋อยังไม่ใส่น้ำเหรอ
ของเราดีกว่าหรืออันนี้
เมื่อกี้เท่าไหร่เราขึ้น 300
ดีกว่า
400
400
พอ
400อันนี้มาเทน้ำ280ก็คือ 70% น้ำ280คือถ้าเป็นบ้านแหลกหรือว่าของกาโซลิดเนี่ยคือผ่านโปรแกรมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะมีทั้งเคลียร์สีพื้น แล้วก็สีจริง base coat เราจะเก็บต้นทุนทั้งในนี้ทั้งหมดเลยเวลาหลายๆที่ที่ใช้เนี่ยเขาก็จะง่ายต่อการดึงข้อมูลรายงานมาว่าเขาคิดต้นทุนต่องานต่อ job คันนี้เขาได้ผลกำไรเท่าไหร่คือเอาค่าแรงมาหักลบกับไอตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช้ครับ เราก็ดึงรายงานออกมาเลยแล้วก็สามารถคิด
อันนี้จะคิด เป็นตัวต้นทุนได้เลย
ได้เลยครับได้เลยครับต่อ
ว่าคันนี้ใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่
คันนี้ใช้ ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
คิดเป็นจำนวนเงินออกมา
ใช่ใช่พร้อมพร้อมครับพร้อมพร้อมเรียบร้อยเลย
พร้อมเรียบร้อย
ถ้าเกิดคิดไม่เป็นก็แค่เอา ราคาชิ้นงาน มาหารกับ ปริมาณเงินที่โปรแกรมคิดให้ได้เลย
ครับ ปริมาณการใช้ครับมันอยากคิดอย่างเนี้ยเราเทไปเท่าไหร่เนี่ยมันจะมีราคาบอกอยู่เลยต้นทุนเท่าไหร่ครับตัวโปรแกรมใช่ เนี่ยอย่างตัวโปรแกรมใช่
40 บาทมาแล้ว
ใช่ครับ ในอย่างน้ำที่เราอันนี้เป็น
200
ตัวน้ำอะครับ200ประมาณ200กรัมต้นทุนอยู่แค่ประมาณ40 บาท
40 บาทโอเค
เครื่องชั่งไม่นิ่ง
ผลิตภัณฑ์ที่เปิดใช้แล้วเนี่ย พูดถึงนะที่เปิดแล้วก็ใส่เครื่องกวนแล้วอยู่ได้
ครับ
นานไหมครับ
ผลิตภัณฑ์ ที่อย่างพวกในบาโกเสียครับ
ปี ใช่ใช่ใช่
อันนี้มีอายุการใช้งานอยู่แล้วพี่หนึ่งช่วยอธิบายหน่อยฮะ
ถ้าเกิดแม่สีอะครับก็ประมาณ5 ปีอะครับ
5 ปีอยู่ได้5ปีครับ
ไม่มีหมดอายุ
โอเค
ครับก็คือ5 ปีไม่ว่าจะ ขึ้นบาร์แล้วหรืออะไรแล้วนะครับ
เปิดแล้วหรือยังไม่เปิดเนี่ยก็อยู่5 ปี
ใช่ครับ
ครับ
ที่ยังไม่ได้ผสมมีส่วนผสมอะไรไปเจือจาง
นอกจากผสมแล้วที่บอกว่าถ้าเกิดเติมน้ำแล้วก็อยู่ประมาณ 7 วัน
7 วัน 7 วัน
7 วัน
แต่ถ้าเกิดผสมกาวเข้าไปแล้วก็ประมาณ6 เดือน
ครับ นี่เรียบร้อย เรียบร้อยนะ ในตัวโปรแกรมเนี่ยครับก็สามารถดึง variant หรือหน้าเฉดจากแผ่นเทียบของเราอ่ะที่เราทำสูตรไว้นิ่งๆแล้วอ่ะเข้ามาในตัวหน้าสูตรสีของเราได้ในนี้ได้ด้วยครับเวลาที่เราใช้เครื่องยิงเนี่ยมันก็จะไปหาของเราไอ้ตัวไหนที่ใกล้เนี่ยมันก็ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์มาให้เรา
เออไม่ต้องเลือกแผ่นให้ยาก
แต่ตัวนี้
อันนี้จะเห็นนะครับจากสูตรด้านหลังอะครับมันจะยังไม่มีอันนี้ก็ได้ครับ
S44 อย่างเนี้ย
อันนี้ครับอันนี้เป็นแสดงว่ายังไม่ได้ดึงแผ่นเข้าไปในโปรแกรม
อย่าไปดึงหน้าเฉดใช่ครับ
มันก็จะไม่โชว์ เฉดสีตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดด้านล่างกับข้างบนเนี่ยครับก็คือมีการดึงแผ่นก็คือวัด
ดึง variant กลับไปแล้วจากแผ่นกลับไปเข้าไปในเครื่องครับ
เรียนเข้าไปในนู้นแล้ว
ไม่ต้องไปชั่งกิโลขายนะป๋าที่นี่ <laughs> มันอยู่ในนี้หมดแล้วถ้ามีไฟใช้ได้หมด
ไม่ต้องตัดแผ่น
มีไฟมีเน็ตใช้ได้หมด
อ่ะหยอดเลยก็ได้ เดี๋ยวดิวิเคราะห์ก่อนดิพี่จะหยอดตัวไหน40เราขึ้นไปกี่กรัมนะ 400
น่าจะมาตั้งนานกว่านี้นะ ล้ำสมัย
เนี่ยครับเราสามารถดึงหน้าเฉดอะไรต่างๆเข้าไปได้แต่ตัวนี้ตรงนี้ไม่มีนะครับหน้าเฉดแต่ถ้าเราวัดเราเอาไปวัดแผ่นหรือว่าวัดสูตรของเราเนี่ยเราก็สามารถมาดึงลงได้
ไม่เหนื่อย พอได้แน่ใจแล้วดึงเข้าไป
ใช่ใช่ใช่มันก็จะเป็นสูตรของเราที่เราทำไว้แล้วก็ล็อกไว้ครับ ตัวนี้ก็ save มันก็จะขึ้นหน้าจอ
มันจะง่ายต่อหน้างานด้วยครับบางทีกรณีที่ช่างผสมเปลี่ยนแผ่นเฉดไปกับช่างผสมเราสามารถดูได้ในโปรแกรมได้เลย
อันเนี้ยขึ้นมาแล้วครับเฉดเมื่อกี้จากช่องว่าง
เนี่ยครับ อันนี้ก็จะดึงขึ้นมา ดึงง่ายมาก
คือเอาเฉดที่เราแต่งได้แล้วเนี่ย
ใช่
เข้า
ใช่ครับ
คือเป็นนี่ก็คืออีกนิด
ใช่
เป็นของเราใช่ใช่ครับ
สูตรที่เราต้องการ
ถูกต้องถูกต้องอันนี้ก็คือ สร้างสูตรสีสร้างสูตรสีเสร็จใส่แม่สีน้ำหนักแม่สีกี่ร้อยกรัมบันทึกปุ๊บมันก็จะเด้งมาอยู่ที่สูตรสีที่เราสร้างขึ้นครับ อันนี้ก็จะเป็นเฉดสีของเราเลย
มันอยู่เฉพาะเครื่องหรือว่าสามารถลิงก์กันได้หมด
ในหน้านี้ อยู่เฉพาะเครื่องครับเครื่องหลัก
ไม่เพราะอย่างของผมยังมี3
หมายความว่าลิงก์
สาขาเงี้ยสามารถลิงก์ด้วยกัน
แชร์กันได้แชร์เราสามารถดึงข้อมูลหรือแชร์กันได้ แชร์ variant สามารถดึง
มันสามารถ ดึงเป็น
เบิก custom formula ของ
ทั้งหมดได้เลยครับแล้วก็ย้ายไปอีกสาขาที่หนึ่งอีกสาขาที่สองตรงนี้ได้เลย
ใช่ ใช่ครับ เอาจากที่นี่เอาข้อมูลจากที่นี่ไปลงไว้ที่นู่นก็ได้เผื่อเราวิ่งไปที่นู่นไปทำที่นู่นอะไรพวกนี้ครับ
แล้วเวลาเพิ่มสูตรนะครับถ้าเกิดทางหน้างานมีการอยากเหมือนแต่งแก้ไขสูตรสามารถแก้ไขได้ที่
แก้ไขอะไรได้หมดลบหรือลบได้หมด
ไม่จำเป็นต้องเลยว่ามาจอดตรงโน้ตสุดเดียวเรา
ตัวโปรแกรมเลย ใช่
ใช่
สามารถที่จะเติมได้ลด
ปรับ
เรื่อยๆเลยยิ่งเยอะยิ่งดีครับ
ได้
ใช่
ยิ่งเยอะยิ่งเป็น variant ของเรา
ไม่ต้องรอทางผมเข้ามา บอกว่าต้องมาทำให้สามารถคีย์ได้เลย มันคีย์ไม่ได้ยาก
แผ่นพ วกแผ่นแต่งแผ่นหนึ่งแผ่นสองที่พี่แต่งในคันต่อคันแรกๆที่ไม่ได้เนี่ยพี่ก็สามารถเก็บ variant เป็นลงในนี้ก็ได้เหมือนกัน เป็นหน้าเฉดเผื่อคันอื่นที่เข้ามาอาจจะมาตรงกับ variant ที่พี่ไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้ครับ เพื่อให้ง่ายต่อการทำงานมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักก่อนนะมุกพื้นอ่ะ พ่นแผ่นเทียบ อันนี้ช่างใช่ไหม อยู่นู่นอยู่นู่น
อันนี้สีขาวใช่ไหม
สีขาวรองพื้นใช่ไหมครับ
สีขาวรองพื้นครับ
1845.0
การนะพี่เอ้ยพอขาดบ้างนะ เพราะอันแรกมันไม่ได้พอขาดบ้าง ที่จะ พอขาดบ้าง
เพราะนั้นก็เซตใหม่เซตใหม่เอาไม่พร้อมขาตั้งครับ
18450 พื้น
อันนี้กลางกับสีเหรอ
ไฟอยู่ไหนไฟ
หน้าครับ
หน้ามันเขียวหน่อยนึง
หน้าสีเขียว เป็นสีลม
แต่ข้างสวย ขาดหน้าตรง ตรงขาดแดงๆหน่อยๆ เขียวหน่อย
เขียวหน่อย เดี๋ยวดันเลยหน้าผม พูดถึงว่าถ้า เม็ดบอลเราโตกว่าชิ้นงานเนี่ยเรามีวิธีไหนที่จะปรับเม็ดบอลลงได้ ในกรณี
ใส่กาวครับ
ในที่เรา
ใส่กาวตัวแรก
ตัวแรก
ใช่ครับ
กาวจะกด
อาจจะกดไอตัวปรับบอลลงครับกดเม็ดลงครับถ้าในกรณีที่ปรับบอลเราเกินนะครับถ้าในกรณีของแก้ไขสีครับ ใส่ตัวเป็นกาวตัวแรกที่อยู่ในสูตรสีครับ มันก็จะช่วยกดให้บอลลง
เม็ดบอลลง
ใช่ครับ
ครับผมจัดเลย
โอเคแดงๆหน่อยๆแดงๆหน่อย งั้น สี400ใส่มุกม่วงสัก 0.8
รองพื้นแผ่นขาว 10:39 น.ครับขออนุญาตสอบถามครับ
เย็ดเป็ดเอ้
คือการปรับปืนนะครับ
ย งานงอกเลย
เท่าไหร่ครับ
ตอนแรกลมจะอยู่ที่ 1.8 บาร์นะครับ
แล้วไปปริมาณการจ่ายสี
อยู่ที่5 รอบครับ
หมุนเข้าสุดหมุนออก
ใช่ครับผมเข้าสุดก่อนครับ
เอาผ้าดีกว่าพี่มีผ้าอยู่เราเอาผ้า
ปืนพ่นยี่ห้อ
อีวาต้าครับผม
อีวาต้าอีวาต้า
ใช่ครับ
พ่นมุกเนี่ยพ่นเหมือนกันกับพ่น SSC
เหมือนกันเลยครับ
สไตล์เดียวกัน
ใช่ครับ
รอบเท่ากัน
ใช่ครับ
เปียกเป่าแห้ง
ใช่ครับ
เอามาผมเอง
ครับถ้าเมทัลลิกจะเหมือนกันหมด
ตรงนี้เนี่ย